ระบบดีกับคนดีระบบครับยังไงต้องเลือกระบบ ระบบอยู่กันยาวๆอยู่กับใครก็ได้ คนดีเดี๋ยวก็ตายฮะ ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นฝากเอาไว้นิดนึงว่าทุกอย่าง ถ้ามาจากบุคคล มีวันหมดอายุ expire แต่ถ้าระบบมันเป็น infrastructure มันทำให้ทุกอย่างอยู่ยาวแต่ถ้าเราบอกว่าเราจะเอาแต่แค่คนดี เดี๋ยวก็หมดอายุนะครับคนดีและที่สำคัญที่สุด คนดีบางครั้งสักพักก็ดีแตกนะครับ ระบบดีกับคนดีระบบครับยังไงต้องเลือกระบบ ระบบอยู่กันยาวๆอยู่กับใครก็ได้ คนดีเดี๋ยวก็ตายฮะ ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นฝากเอาไว้นิดนึงว่าทุกอย่าง ถ้ามาจากบุคคล มีวันหมดอายุ expire แต่ถ้าระบบมันเป็น infrastructure มันทำให้ทุกอย่างอยู่ยาวอยู่บนรากฐานที่มั่นคง เหมือนกับทุกๆประเทศนะฮะผมอยากให้ดูไม่ได้บอกว่าประเทศอื่นดีนะ โดนัลด์ทรัมป์คนไม่ชอบเยอะมากไม่ชอบเยอะมาก ในช่วงที่เขาเลือกตั้งผมไปอยู่ที่สหรัฐอเมริกาพอดีในช่วงที่เลือกตั้งระหว่างฮิลลารีคลินตันกับโดนัลด์ทรัมป์คนไม่ชอบโดนัลด์ทรัมป์เลย แต่ปรากฏโดนัลด์ทรัมป์ได้ทุกคนก็ต้องยอม อ่ะให้เธอไปครบวาระ เสร็จแล้วพอครบวาระก็เปลี่ยนเป็น ใช่ไหมฮะก็เปลี่ยนคนใหม่เป็นโจไบเดน เนี่ย คือวัฒนธรรมหรือเรียกว่าระเบียบดี โครงสร้างดี แต่ถ้าเราบอกว่าเราจะเอาแต่แค่คนดี เดี๋ยวก็หมดอายุนะครับคนดีและที่สำคัญที่สุด คนดีบางครั้งสักพักก็ดีแตกนะครับ ประเทศไทยในฝันเลยครับ มันพูดยากอย่างแรกเลย ผมอยากจะวิงบอนให้ <coughs> คนไทยมีการศึกษาให้มากขึ้น เพราะการศึกษาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่จำเป็นมากสำหรับการเรียนรู้ในทุกๆเรื่องที่เป็นทั้งในบทเรียน ในเอกสาร และในการใช้ชีวิตจริง ถ้าเราไม่รู้อะไรเลยทุกคนก็จะมาบอกอะไรเราก็จะเชื่อ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญและก็ อยากให้ทุกคนเนี่ยรักษาสิทธิ์ของตัวเอง อย่างเต็มความสามารถ Human Right และ Right of Speech สิทธิมนุษยชนและสิทธิในการพูดในที่สาธารณะ เป็นสิทธิพื้นฐานในระบอบประชาธิปไตย อยากให้ทุกคนเนี่ย ยึดมั่นในสิ่งนี้ ถ้าขึ้นชื่อว่าการปกครองในระบอบประชาธิปไตย สองสิ่งนี้สำคัญมาก ถ้าคุณไม่เอาสองสิ่งนี้ เราจะเรียกว่าประชาธิปไตยได้อย่างไร แล้วถ้าเรายอมให้ใครมาเอาสองสิ่งนี้หรือหนึ่งสิ่งในสองนี้ไป มันก็ไม่เป็นประชาธิปไตยแล้ว เพราะฉะนั้น สิ่งที่อยากเห็นคืออยากให้เห็นคนไทยในฝันนะอยากให้เห็นคนไทยรักษาสิทธิมนุษยชนตัวเอง แล้วก็มีสิทธิเสรีภาพในการพูด โดยอยู่ภายใต้กฎหมาย เช่นวิจารณ์ได้บอกได้ เช่น มีความรู้สึกว่าอันเนี้ย ทางรัฐบาลพูดแบบนี้เรารู้สึกไม่ปลอดภัยนะ เราสามารถพูดได้ แต่ว่าเงียบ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 อย่างเดียว อันเนี้ยไม่ดีก็อยากให้ ทุกคนมีสิทธิเสรีภาพมี สิทธิมนุษยชนอย่างเต็มเปี่ยม แล้วก็แหมมันก็ฝันเกินนะ อยากจะไม่ให้มีคอร์รัปชันมันก็คงเป็นไปไม่ได้มั้งฮะ คงจะอีกหลายหลายชั่วอายุคนก็ยังมีอยู่เพราะคอร์รัปชันกับเมืองไทย เหมือนเสาไฟอะครับมีทุกระยะ เพราะฉะนั้น มันแก้ยากจริงๆทำไมคนที่รับราชการมีเงินเป็นพันล้านน่ะ ไปตรวจสอบกันไหมล่ะ คนไหนมีเงินเป็นพันล้าน หลายร้อยล้าน หลายพันล้าน มีเยอะแยะเลย มียศนำหน้า ไม่ได้ประกอบธุรกิจอื่นคนเหล่านี้ assume ได้ไหม ว่าเงินมาจากไหน เสียภาษีหรือเปล่า บางคนบอกทำธุรกิจเสียภาษีอะไรมา แล้วทำไมเงินเยอะ เพราะฉะนั้นการคอร์รัปชันเป็นปัญหาใหญ่สุด เหนือทุกสิ่งอย่าง รัฐธรรมนูญว่าใหญ่แล้วยังอยู่ภายใต้คอร์รัปชัน กลไกของการใช้ทุกอย่างเพื่อ ผลประโยชน์ และ support ผลประโยชน์มันเป็นกลไกที่ต้องคอยค้ำยันในจุดนั้นเพราะฉะนั้น สิ่งที่คาดหวังก็คือไม่อยากให้มีคอร์รัปชันหรือให้มีน้อยที่สุดแต่มันก็พูดยากนะครับเพราะเราไม่สามารถตรวจสอบอะไรได้เท่าไหร่เลย นะครับแล้วเราก็ ไม่สามารถเข้าไปดูวงในได้มากนัก นะฮะปัจจุบันเราก็ไม่รู้จะทำยังไงเช่น เปิดบ่อนคาสิโนใหญ่โตกล้องก็หาไม่เจอ ตกลงยาเสพติดก็กลายเป็นเกลือ ใช่ไหมฮะ เฮโรอีนก็กลายเป็นแป้งมัน